ครับ
โอเคครับอ่ะสามสองสวัสดีทักทายได้เลย
ส <laughs> สวัสดีครับแซนต้าครับผม
เออแซนต้าซนมาก สวัสดีครับผมเพิร์ธครับ ครับ
วันนี้โชว์เพลงโอ้
โอ้โห
หวานฉ่ำ
ดีไหมครับดีไหม
ที่สุด
เอ้ย
เออเพิร์ธจิกแขนกลัวกรี๊ด
ครับ อะไรนะ
พี่ก็จิกขาตัวเองกลัวกรี๊ด
โอ้โห
โอ้ย
ขอบคุณมาก
ขอบคุณครับผม
อันนี้เป็นเป็นครั้งแรกเลยนะที่ได้มาร้องเพลงกับแซนต้าครับ
อืม
แล้วจริงๆเพลงนี้เราเคยเต้นกันใน TikTok มาก่อน
อ่าใช่ครับผม
เราก็เลยเออรู้สึกน้องๆก็เลยถามว่าลบยังไหม
เออ
ผมก็เลยเอ้ยเอาสิ
เพลงเพลงมันติดหูไง
น่าลอง เพลงติดหูจริงชอบไหม
อืมอืมอืม
แล้วเป็นยังไงบ้างคะแฟนๆกรี๊ดเราแบบโอ้โห
ครับ
สนั่นมาก
อ๋อ
ดีใจเนอะ
ดีใจมากครับผมเอาจริงไม่ตกใจมากเพราะว่าเป็นเพลงแนวเพลงที่พี่เพิร์ธไม่เคยร้องอะไรเงี้ย
ใช่
ใช่ป่ะปกติพี่ไม่ชอบร้องอะ
น้อยน้อยน้อยครั้งใช่
อืมผมก็แบบตกใจเอ้ยพี่เขาร้องดีอะ
โอ้ยคุณก็ร้องดีเหมือนกันน้องชาย
ไหน
เขาถามกันว่าจะเอาเพลงไหนเพราะเลือกเพลงนี้แล้วยังไงบ้างพอแบบว่าแซนต้าเลือกเพลงนี้แล้วเพิร์ธว่าไง
ครับ เอ่อข้างหน้าครับ
เพลงนี้เพลงนี้ที่เลือกเพลงนี้มาร้องกันอ่ะ
อ๋อ โอเคอยู่แล้วผมรู้สึกรู้สึกชอบอยู่แล้วแล้วก็เป็นเพลงของน้องน้องพวกเราสองคน
อืม อ่าใช่ครับผม
ก็รู้สึกเอออยากร้องเพลงนี้ครับแล้วก็จริงๆต้องขอบคุณเสียงกรี๊ดจากแฟนคลับนะแบบเสียงกรี๊ดมันสำคัญกับพวกเรามากขอบคุณจากใจมากๆนะครับที่ชื่นชอบเพิร์ธแซนต้ากันนะครับ
ใช่ครับผม ครับผม
อ่าฮะเราต้องแบบซ้อมกันก่อนขึ้นไหมหรือว่าขึ้นไปแบบได้เลย
โอ้ยซ้อมน้อยมากเพลงเนี้ย
อืม ซ้อมน้อยมากครับผมไม่ไม่ถึงอาทิตย์
ใช่ ไม่ถึงอาทิตย์ประมาณสามสี่วัน
อืม ประมาณนั้นครับผม
ครับ
แสดงว่าถ้าซ้อมนี่คือแบบโอ้โหน่ารักกว่านี้แน่นอน
ใช่แล้วนี่เต้นเก่งมากผมอยากจะบอกนะไปดูน้องแบบน้องเต้นเก่ง
ใช่ครับผม
แต่
ใช่ไหมแล้วแบบโอ้โหสุดยอดแล้ว
เฮ้ยแต่ผมชอบเวลาพี่เต้นมากกว่า
โอ้โหอย่าเลยน้องชายเดี๋ยวมันจะปังเกิน
ได้ข่าวว่าก็คือกำลังถ่ายทอดวิทยายุทธให้อยู่
ใช่
ครับ
ใช่ครับผม อืม
การเต้นของพี่เพิร์ธยังไงบ้าง
ถือว่าไม่แย่
ถือว่าไม่แย่
ไม่ได้อยู่ในเกณฑ์ที่แบบสามารถ
ไม่แย่แต่หนักเลย <laughs> อ๋อไม่ไม่
<laughs> ไม่ถือว่า
ได้แล้ว
<laughs> ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่สามารถฝึกฝนได้นี่เอาอย่างนี้ดีก่ว่า
อายังพอได้ยังตรงแบบตรงกับ
เออ
tempo เหรอ
ใช่ใช่ครับผมไม่ค่อยตรงเท่าไหร่แต่ว่าขยับได้
อ่าโอเค เอาไม่โอเค ขยับไม่ได้กูก็นอนอยู่แล้วเนี่ย ครับ
ตอนนี้ตอนนี้เขาได้สักกี่เลเวลไหนแล้ว
ครับ
อืม
โอ้โห
โหยเดี๋ยวคุณต้องไป จะไปเรียนเต้นนี่ใช่ป่ะ
อยากเรียนอยากเรียนแบบเพราะว่ารู้สึกว่าอย่างอย่างงานเดี่ยวเราอะเราจะชอบร็อกเราก็จะถือกีตาร์เท่ๆแต่พอเรามาทำงานกับน้องเนี่ยผมมาคิดถึงว่าต่อไปการเลือกเพลงต่างๆมันก็ต้องอาจจะต้องมีเต้นมาบ้างเพราะว่าเราต้องเบสมันตรงกลางเพื่อที่จะอ่ะไปคู่กันไปเจอกันตรงกลาง
เอ อ อืม เออ อืม มาเจอกันตรงกลางนะอืม
แล้วมันแตกต่างกันมากครับแซนต้าคือเต้นเก่งมากผมคือเต้นเท่ากับศูนย์
อ่า
สายร็อกใช่
เฮ้ยไม่ขนาดนั้น
สายร็อกเขามักจะบอกว่าเขาจะไม่เต้นไงแต่เราเมื่อเราเจอน้องเราก็มา
ไอ้ยะ
อะลุยอันนี้
เราอาจจะเริ่มมาจากให้เขา TikTok ทุกวันก่อนหรือเปล่า
อืม
โอ้โห
โอ้โฮ ทุกวัน <laughs>
นี่ต้องให้เครดิตแซนต้านะเป็นคนแบบเฮ้ยพี่เพิร์ธลองเล่นอันนี้ไหมอันนี้แบบอันนี้น่ารักดีนะแบบพี่อยากลองไหมอะไรเนี้ย
แต่เกินคาดมากนะ เพราะว่าแบบไม่คิดว่าจะ พี่เขาจะยอมทำด้วยตอนแรก
อืม
อันไหนที่เขาเต้นแล้วแบบเยี่ยมมากมีแววสูง
ไอ้ <laughs> ไอ้อันนั้นอะ
มันดูไม่มีแววสักอันเลย
เฮ้ยมี
พี่อ๋อเขามีแววอยู่
มีทุกอัน <laughs> ตรงจังหวะทุกอันอยู่
ได้อยู่ได้อยู่ อ่า
เอ่อ ไอ้อัน อัน อันที่เราเต้น
อ๋อไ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 อมาเนี่ยอ่า
ขยับเท้ากันอะ เออเพลงเกาหลีกันอะ
ไม่ธรรมดา
เห็นไหม นี่เขายังขยับได้อะ
ได้นี่
เออเขาเขาจังหวะเขาเริ่มมาแล้วนะ
เออ ใช่ เขาเริ่ม
ไว้
เขาเริ่มเห็น
เริ่มเริ่มขยับได้เริ่มขยับ
<laughs>
เดี๋ยวอีกหน่อยเขาอาจจะได้สไตล์กีตาร์แล้ว
โอ้โห
อืม
ให้ให้สะพายเถอะฮะ
<laughs> เฮ้ย แต่ผมก็เริ่มฝึกกีตาร์แล้วเหมือนกัน
นี่จะให้น้องเรียนกีตาร์เหมือนกัน
อา นี่ใช่
ใช่ครับ
เราเริ่มจากเพลงอะไรก่อนดี
ครับผม
ถ้ากีตาร์เหรอ
ใช่
จริงๆเขามีพื้นฐานอยู่แล้วเขาเล่นเป็นอยู่นะ
อา
เขาก็ไม่ธรรมดานะเขาหลายอย่าง
ผมเคย ใช่ผมเห็นคลิปเขาเป็นคนที่เก่งมากเป็นเด็กเก่งมากการแสดงก็ดี
ขอบคุณครับ เฮ้ย ขอบคุณครับ
เล่นกีตาร์ก็เก่ง
เฮ้ย ๆ ขอบคุณครับ
โอ้โหหน้าตาก็หล่อเหลาขนาดนี้
อันนี้พูดจริงไหม
อันนี้จริงๆจากใจเลย <laughs> ชม
<laughs> ขอบคุณครับพี่
ต้องจ่ายกี่บาทเขาชมขนาดนี้ต้องจ่ายกี่บาทไหม
ใจกี่บาทใจกี่บาท
จ่ายแล้ว
จ่าย จ่ายเป็นใจได้เปล่า
โอ้โหใจเป็นใจ
อ้าย
ตายแล้วสาววายกรี๊ด
ว้าย
ไม่ธรรมดาเราอ่ะไม่ธรรม
นี่
<chuckles>
ดา
ครับผม
ก็เรียกว่าเดี๋ยวเขาสอนสอนเล่นกีตาร์เพลงอะไรดี
ครับ
อืม
จริงๆก็เอ่อ
โลโซไหม โลโซไหม
โลโซก็ได้นะผมชอบผมชอบพี่เสกมาก
เออ อืม ผมก็ชอบพี่เสกเหมือนกัน
จริงก็อยากลองร้องร้องพี่เสกกับน้องเหมือนกันนะ
ใช่ เออ เอาเปล่า
เออน่าน่าลอง
เฮ้ยถ้ามีงานที่แบบสะพายกีตาร์ สอง คนแล้วเล่นนะอา
ไม่แน่ ต้องให้แบบแฟนคลับคอยคอยดูว่าเราจะมีงานอะไรแบบ
อา
แบบแนวแนวนี้มาไหม
เดี๋ยวครั้งหน้าสลับกันคนหนึ่งก็คือเล่นกีตาร์คนหนึ่งก็คือเต้นเลย
เอาเล่นกีตาร์ก็แบบกีตาร์ด้วยกันนี่แหละ <laughs> เต้นก็ค่อยไปเต้นไปเต้นโอ้โหกันพังเลย
เพิร์ธเพิร์ธคือพยายามหลีกเลี่ยงสุดอะของไม่เต้นของไม่เต้นใช่ป่ะเพิร์ธพยายามหลีกเลี่ยงการเต้นสุด
ครับ ใช่เมื่อปีเมื่อปีที่แล้วก่อนเมื่อปีที่แล้วคือผมจะบอกแบบทุกคนเลยว่า ผมไม่เต้นนะ
อืม
ผมจะยืนให้เฉยที่สุดมีไปล่าสุดก็คือ แอล โอ แอล ที่เต้นกับพวกน้องก็เจมีไนน์อะไรพวกนี้ก็อ่ะมา
อา อืม
ลองดูแต่พอเซนต้าเข้ามาอ่ะลองดูก็ได้
เอ
เดี๋ยวทำให้
ย
เราอะตามใจอะ
แล้วชอบไหม?
ก็จริงๆก็รู้สึกว่าก็ใหม่ดี
อืม
ถ้าเราแบบเราไม่ไม่ปิดลับแนวมันก็เป็นอะไรที่ใหม่ๆดีครับ
อา
เพลงต่อไปที่เขาจะต้องแบบว่าขยับ skill การเต้นเพลงอะไรดีซานต้า
อืม
จะมีแนะนำไหม
จริง ๆ มีหลายเพลงนะ มีหลายคอนเทนต์ที่อยากเต้นด้วยกับเขาอะ
อืม เพลงอะไรบ้าง
เดี๋ยวรอให้ให้รอดูดีกว่าอา
หลายหลายอัน อ่ารอดู
ให้รอดูใน TikTok ดีกว่า
นี้เลย
ฮะ
คืนนี้เลย
คืนนี้เลย
คือคืนนี้เลยเหรอ
<laughs>
เอาแล้วได้ใช่ไหม
ก็เดี๋ยวรอดูครับผม เดี๋ยวรอดูอา
อ่า เดี๋ยวเราเจอกันทั้งอาทิตย์อ่ะวันเนี้ย
อืม <chuckles>
อันนี้อันนี้บอกเฉยๆ
ครับ
เจอกันทั้งอาทิตย์อันนี้คือบอกเฉยๆ
ครับผม
อ่ะบอกเฉยๆฮะนี่บอกเฉยๆสาววายฟินเลย
อา <chuckles>
ชอบแกล้งนะเพิร์ธแซนต้าเนี่ย
<laughs>
ตาละอ่ะฝากให้แฟนๆติดตามเราดีกว่าอะไรอย่าง
ครับ
ครับผม
นี้ช่วงนี้ก็เริ่มออกงานด้วยกันบ่อยแล้ว
อืม
อืม ก็ฝากคู่เรานะครับผม เพิร์ธ แซนต้า นะครับผม แล้วก็ที่สำคัญฝากซีรีส์ของพวกเราด้วยนะครับ Perfect เท็น Liner นะครับผม สายรหัสเทวดา ตอนนี้กำลังถ่ายทำอยู่
อืม
อา ทุกคนตั้งใจกันมากครับผม ฝากด้วยนะครับ
ครับผมก็อยากจะขอบคุณทุกคนก่อนนะครับว่าที่ชอบเพิร์ธแซนต้ามากๆนะครับเปิดรับกับพวกเรานะขอบคุณจากใจทุกคนที่เข้ามาพิมพ์ในทวิตเข้ามาชื่นชอบพวกเรามาตามงานนะอยากจะขอบคุณจากใจมากๆนะครับอยู่กันไปยาวๆจ้ะ
อืม จ้ะ
โอเคค่ะ